สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาขับรถชมวิวนะครับ ไปกันเลย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มา วันนี้จะมาป่า แล้วก็ถ้ากดตรงนี้มันจะวิ่งช้าลงแต่จะดิฟดีขึ้นแบบเลี้ยวดีขึ้นครับ อันนี้ใช้สองคนบอกมาคนเดียวแต่จะมาเหินตรงนี้กันนะครับเนี่ยดิฟตรงนี้ไปสักหน่อย ไปครับ วันนี้มาเล่นในโหมด เอ่มแป๊บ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 รถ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 เดี๋ยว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 โอ้รถผมไม่แรงพอที่ไต่ขึ้นไม่ได้โอเคลงมาได้มาอยู่ที่ทหารวันนี้มาเล่นแมปแมปวันนี้มาเล่นแมปจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ข้างบนให้นะครับ มาตรงนี้กันหน่อย เดี๋ยวจะไปหาสนามแข่งกันหน่อย โอเคขึ้นมาปุ๊บเราจะมีลิงก์ให้ใต้คลิปครับ ตามนะ มีขืนขืนไปติดเจ็คแพดข้ามไหม ไม่ข้ามครับ ต้องถอย รถเราแรงไม่พอ รถผมแรงมากสุด สองร้อยหกสิบ ครับ อืม ไปหารถเขาแข่งขึ้นทางนี้เลย ทางทางลัดครับ ทางลัด โอเค กดเทอร์โบไปเลย อืมรอนี่ครับเหินเหินเหินไปครับ ติดเทอร์โบด้วยครับ โอเค ไปครับอาจจะมาผิดอาจจะมาถูกก็ขออภัยด้วยครับ เอิ่มถูกไม่รู้ไม่ชี้ครับอันนี้ไม่เคยมาทีขออนุญาตซูมครับไปค ติดเทอร์โบไปด้วยแล้วกันครับ เอ่อ ดิฟฝั่งนี้ yes ติดเทอร์โบไว้ต่อ นี่ต้องชนหน่อย เก็บตังค์เก็บตังค์ สวัสดี นี่ครับ อันนี้เอาเลยแล้วครับ ดิฟคืน ดิฟคืน โอเค อาจจะดูเบอร์ๆหน่อยนะ อันนี้คือที่ซื้อรถแล้วก็เกส่วนสามแข่งไม่ดู ติดเทอร์โบ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง โอเคแล้วก็ ตรงนี้ปกติเขาจะขึ้นถนนแต่ผม ซดซอยนะครับ แล้วก็นี่ครับสนามแข่ง เปิดประตูครับ ขอซูม โอเค เดี๋ยวเบิ้ลก่อน เบิ้ลครับเบิ้ล เบิ้ลมาแล้ว เบิ้ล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  ไปครับ เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้า ดิบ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 ม้วน ติดเทอร์โบไปสักปี๊บ แล้วก็เอ่อ ขอโทษครับดิบเลย กดเมกล็อกพุ่ง yes yes เอาชน ขับรถยังไม่ค่อยเก่งครับ ครั้งแรกจูมั้ง แต่ก็แต่งอะไรได้ แต่งเยอะอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ผิดผิดผิด ขอโทษนะคะ เลยแล้ว เดี๋ยวว่าเขา เขามากำลังได้กี่ดาว อืม เดี๋ยวไปแต่งรถเพิ่ม เราจะให้ดูตรงนี้นะ เอาอืม เดี๋ยวปิกรถแป๊บ โอเคมากันต่อ ออกมาจากหมู่บ้าน มันไม่ได้ออกทางนี้ โอเค เลขมันมีทางออก ข้างหลังก็มีที่ดีดไปข้างหลังนั้นนะ อืม มีมากกว่า หนึ่งนะครับที่ดี ว้ายชนครับชนชน อันนี้จะเป็นสะพาน ผุพังนะครับ เอ่อโอเค ม้วนม้วนติดเทอร์โบหน่อย เอ่มคันนี้มันดิฟไม่ค่อยเก่งนะ ลงรถกดไปที่รถของฉันแล้วก็ อันนี้คือดิฟดิฟแบบขั้นสูงนะคันนี้ มาลองขับคันนี้ดู รถโกคาร์ท มาครับ เอาหมุนเอาดิฟดูไป เนาะ ดิฟเดียวติดเทอร์โบไป เอ่ม เหมือนว่า มันติดเพิ่มเลยครับ ไม่แรง ลงครับห้าพัน ดูเชิงครับ แรงขึ้นไหม ใช้ได้ มั้ง กดตรงนี้ กดเอ่อจำไม่ได้แล้วว่า ปุ่มนี้ นี้ นี่เขาใช้รถแรงมากเลย อืมโปรไฟล์ผม เลี้ยวสองโปรไฟล์ นี่รถชนะศูนย์ คันนี้ชนะสาม สถิติสองร้อยยี่สิบสี่ไมล์ ทำงานสำเร็จเป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะ จำนวนรถที่ซื้อห้าคัน ใช้การแข่งขันทั้งหมด การแข่งขันสำเร็จ เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อนก่อน โอเคฮะ มันเครื่องโชว์ครับมันเครื่องโชว์แต่งท่อมา ผมแต่งท่อมาใหม่ครับ เอาเบิ้ล เอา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 เลยเลย เอาเลยครับเอาเบิ้ลก็สอง คันเร่งแล้วก็ ถอยหลังพร้อมกันเพื่อเบิ้ล ครับ โอเคเบิ้ลรอ เอ่อ โอ้โหครับผมตก เกือบที่โหลเลย เทอร์โบครับเทอร์โบ ที่สี่ครับ ดีมันนิ่งหน่อยโอเค โอเคฮะโอเค เอาชุดครับเอาเอาเอาโดนแซงครับ โดนแซงครับเดี๋ยว เดี๋ยวตีตื้นได้ เอาโดนแซงครับ เทอร์โบครับอย่าไปหย่องครับ มีเท่าไหร่จัดให้หมด มาครับ เขาจะไหวกับเราหรือเปล่า หรือว่าเราจะไหวกับเขาแซงแล้วครับคันหนึ่ง ติดเทอร์โบเสริมครับ เมื่อกี้เขาได้เป็นสีเขียวเพิ่มความเร็ว เราไม่ได้เราที่สาม ติดเทอร์โบบีอย่าไปหย่อง มาครับอืมอืมอืม ลงไหมครับ ลงมาแล้วไปกันต่อเข้าเส้นชัย ที่สาม โอเค เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆโจมตีกันกระดูกโอเค นี่นั่นนั่นตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็พุ่งไปไหนอีกไม่รู้แต่ไปตรงนี้ หนีหนีหนี พุ่งพุ่งเทอร์โบเทอร์โบ ไปกันเลย ถึงพันพุทธไม่ถึงครับ ไปกันต่อเฮ้ยอะไรข้างในแวบๆคือเขาพุ่งมาชาร์จ โอ้โห เขานี่มากครับ มีเป้ไม่เหยียบได้ ไปครับ ติดเทอร์โบไปได้สองร้อยห้าสิบ ถึงฟัน พันฟุตครับ กันต่อ ไปไปไป อย่าไปหย่องอย่าไปหย่อง ติดเทอร์โบไว้ด้วยครับ ถึงโอไม่ถึง ไปครับไปไปไปเร่งความเร็วครับ ความเร็วเร่งไปครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้สุด โอเค เดี๋ยวเปิดตรงนี้แป๊บนึงเอาตังค์แป๊บนึงครับ กดคำว่าไปไปต่อ เทอร์โบครับเทอร์โบ อย่าไปย่องอย่าไปย่อง โอ้โหคันนำ เสียงหน้าเลี้ยวเลย ไม่ครับ แซงคันนำมาแล้วคันนำตีจุดแซงมาติดเทอร์โบตามครับ ไปครับ ของที่สามอีกเช่นเคยครับ อ่ามีตังแสนกว่า ไปหาซื้อรถกันไหมครับหาไป อืมทริปนี่ เห็นภายใน เดี๋ยวเราจะโดดโดดโดด อ๋อโดดไม่ได้ ลงไปครับ ก็ติดเทอร์โบไปแล้ว ต้องเลี้ยวหน่อย เข้าเมืองเข้าเมือง เอาชนครับ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวดูหลังกันโอเคถูกแล้วไปครับ โอ้ขึ้นมา ครับได้แต่งก็ซื้อนะ แล้วครับ นี่ นี่โน โอ้เวลาเล่นเขาเท่าไหร่นะ เวลาเล่นก็สูงมาก มาดูแล้วกันนะ อืม อันนี้ดีไหมครับ นี่อันนี้อันนี้ จับมา อืม เอาโอเคซื้อ เดี๋ยวเติมอันนี้หน่อย เดี๋ยวไปขับรถหนึ่งสาม ท่อมันยังไม่ดังครับ ไม่ค่อยแรง โอเคถึงสองร้อยละ สองร้อยหก เว้ยรถรถ คันนี้ ดีเจน เดี๋ยวมาเบิ้ลเครื่อง yes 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 ซูมซูมซูม เห็นท่อกันชัดๆอ๋อ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องสิ อืม รถน่าจะรับไม่ได้ไปครับ จะใส่ มามา เอาติดไปครับรถอาจจะมั่วหน่อยนะครับ อาดิพัดจึ๊บจะชึบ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  ดูภายนอก คนอื่นมาเห็นเราขับรถภาษาอะไร มา เออ คันนี้เหมือนจะต้องไปแต่ง อืม เดี๋ยวหาตังค์แป๊บ ไปดู มาลองคันนี้เราจะได้กี่ฟุต อืม จะไปถึงทันไหมเนี่ย ถึงทันไหมถึงทันไหม มาสิ จะถึงทันไหม ถึงไม่ทันครับ โอเค ได้ได้ครับ มาลองมันแต่งช่อง ลองเงินซื้อมา ฟังเสียง ยังไม่เห็นตรงนี้ว่าจะเห็นไหม ยังไม่ไหว ไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบาย